แนวใดว่าซั่น ซีดคุกน็อตใหญ่ซ้ำบ่ได้หมุนแหม
บ่ได้หมุน
อันนั้นน็อตใหญ่ดุมทั้งนั้นแหม
บ่ได้หมุน
เออ
อันนี้ห้องกับน้ำเขา
น้ำเข้า
น้ำมันขี้ตม
แต่เตอมันก็ไปเอาอยู่อันผีภาษาได้บุญมาใส่กูคนละข้าง ดุมมันแหม มึงไปเบิ่งลูกนั่นเลยมันเนี่ย
เป็นหยัง
ฮะ มึงไปเบิ่งน่ะแหม
เขาบากมาให้มันบ่ต้องหมุนมันต้องพาทีเดียวเลย
โอ้ยบักเปี้ยกูแต่ว่ากูได้ของดีเลยกูตกล้อมันคักซะ
FC เขาว่าคือซื้อได้ถูกแท้ราคานี่เขาว่าหาบ่ได้แล้ว
มาซื้อที่ล่ะ
เอาทุนเก่าเนาะลุง
เออ
ว่าแต่บ่เมื่อย
เอาทุนเก่าเลยนี่
เจ๊
กำลังเบิดไป500,000น่ะครับซื้อ
อันซ่อมยังนั่นนี่บ่ทันแล้วอยู่
เออ แม่กูไปยิ้มนี่กูซื้อสายพานมาแล้วแม่จ้า
เป็นหยัง
เอากูสิคล้องเนาะ
เออ เผาลอย
เออ มันเป็นว่ามันเกี่ยวนี่มันพวกเอาพวกเอาพวกกัดอยู่บ่
บักเหลือมากงาปลาเหลาเบิ่ง เผาลอยหก สิบ่ได้เปลี่ยนแกนใหม่บ่ลุง
ว้ายเดี๋ยวจะแม่มันสิเปลี่ยนตัว
นี่ครับ เผาลอยหลวมเหลือแต่ริมสิหลุดออกนี่ กำลังสิเขียนใส่ เอาน้ำปลาว่าลุงอาบใส่เลย แพ
ดุมมันน่ะดุมคนละอย่างเนี่ย ดุมข้าง ห้องน็อตแท็ปเปอร์มีบ่น้ำตีมึงน่ะ
ใส่
นั่น
นี่เขาแถมมาให้ถึงแล้วนี่ ดีแล้ว แถมมาให้ ปลาละวะ แพก็หัวเบิดเปียกเบิดนี่
แพ้ขนาดถ้าได้ติดเคียงได้จูงมาแต่มือเอามาเป็นน้อยอยู่
<coughs> อันสายน้ำมันเขาสายตันเด้อนี่สายดำมันบ่แม่นสายขาวเลยนี่มันเป็นสายจังซี่แหละ
มันแต่กูไปซื้อเพชรเจริญนี่หลีตัว อย่าเด้อ
ฟิล์มครับฟิล์ม อื้อดำน่าเกลียดนะเบื้องนี่
เนี่ย
นี่ลุง
เฮ็ดดีเด้อล่ะ
คือเอากำลังดามนี่บ่ขึ้นจังได๋
กำลังดามเดี๋ยวมันแตก
โอ้พี่แตก ดามเป็นเกล็ดงูทั้งนี้ดาม ถามว่ามีหม่องใดบ่ได้ซ่อม
บ่มีเลย
บ่มี เหลือมีหม่องเดียวเนี่ยปั๊มยกข้อนี่เห็นบ่นี่สดๆอยู่นี่
มึงจะว่าน่ะได้ไงว่าจะหนีเมียมันน่ะ
ฮะ อีหยังอีก
ปั๊มนั่นแหละ
เป็นหยัง
ตั้งมันบิดมันหนีขึ้นบันได
เออ
อีหลีจ้า
เอาสิเฮ็ดหยังเนี่ยในใจนี่
เฮ็ดเบิดนั่นแหละ
อีหยังอีกเอาตู้ได้แก้บ่ตู้
ตู้ท่านได้เบิ่ง
ตู้บ่ทันเปิดแล้วเนาะ
แล้วหมู่ข้างนอกกูมันเห็นเบิดล่ะ
ต้องเฮ็ดใหม่เบิด
แต่แป๊บน้ำมันก็แตกเบิดเนาะนี่
ใส่
อันยังกว่านี้ อ้าวตัวนี้
ซีเมนต์เหล็ก อันนี้โรงงาน
โอ้ยตอนนั้นมันก็ไปเฮ็ดอยู่ปีสองปีเนาะหรือเอ้ย
<laughs> โอ้มันก็หนาเด้อลุง
เออ
มันหนาเด้อล่ะ แต่ว่ามันแตก
หนังแตกแล้ว
เอาไปซื้อหนาๆมาดัดเอาดีกว่าลุงบ่ต้องไปต่อ
มันแตก
ก็เห็นเขาอ่อนบัก2 มิลไหมมาดัดเอาไหม
ไม่อยู่
ให้ร้านเขาดัดให้เลยไหม อันนี้มันแตก
สงสัยรถมันแห้งนะ
นี่ก็แตก โอ้สับเปลือว่าเสียดายรถปลาแล้วว่ามันถึกเลขมันนี่กลับไล่กันแล้ว สับเปลือถึกเลขบัดนี้ <laughs> ปลาเราถึกต้ม
โอ้ตัวหมดอาจารย์ ว่ารถแกใส่หลายปีแล้วสายมันดำ
บ่มันเกี่ยวเป็นพันไร่พุ่นเนาะธรรมดาเนาะ
โอ้แกใส่มา4-5
ปีละ
ปีแล้วเนาะ
น้ำมันรุ่นใหม่เลย
4-5,000 ไร่ ตะแกรงลุงเห็นหยังบ่เนี่ย
เอามือใดรถติมา
มื้ออื่น
โอ้ เอามาลองมันยัง
ก็ว่า สิกลับก็บ่ได้กลับมีให้ลองบ่จัก ข่อยแข่งกับครูบาตาพ่อเอา
มันก็มื้อนี่แล้วจะออก
เกี่ยวไส
นะ
ท่าก่อน ท่ารถใหม่ก่อนรถใหม่มาฮอดด่วนกันเลย
มี 13 ไร่
บ่
นะ
ออกมื้ออื่นเช้า
ว่าท่านอยู่หรอก
ฮะ โอ้ยมื้อแลงสิฮอดบ่เป็นหยัง
เขาไม่เอาใส่ของเก่า
เอาได้ลุงทางนี่แก้ได้แล้ว เตะแล้วพ็อกเก็ตแก้ได้งามแล้ว เลยทั้งข้างนึง
มาไว้ใส่เลยในของเลยแต่ว่ามอเตอร์กูว่ากูใส่แล้วมันคือมากองอยู่นี่วะ
แล้วเลิกก็เนี่ยแหละปลาเราบอกรุ่นใหม่ครับ
กูก็ใส่กูใส่มอเตอร์เรียบร้อยแล้ว
ไม่ได้แต่กูใส่กันพุ่น
เดี๋ยวจะไปใส่ของเขาไป
อันนี้ดัง
เนาะบ่ต้องแล่นดอกดิน
พอดีเลย เรียกเขาหกโล แม่นว่าไง
อันนี้ อ๋อนี่มันก็บ่ตรงตัวลุง <laughs> อันนี้มันก็บ่ตรงตัวนี้
บ่มีแนวตรงเจ้าหมอ
<laughs> มันก็สิบ่บิดตกเบิดมือบ่นี่ลุง ฮะ
อ๋อ
เนาะนี่มันต้องอยู่ร่องนี่ไหม อันนี้ก็ต้องแก้ใหม่ครับโอ้มีแต่หม้องแก้ง่ายๆเลยซับเปลือเพราะแต่มันขายแล้วมี
เออ
มันว่ามันบ่มีเวลาเฮ็ดมันว่า
บักเลยแต่บักเลยเฮ็ดนั่นแต่เฮ็ดคือกูนี่200,000ก็บ่พอ
เอาเบิดคันได้โซ่กับใบไปพอใจส่ำนี้แม่นบ่ลุง
บ่สู้กูบ่อยากได้ดอก
หือ
บ่ได้อยากมาซื้อเนี่ย
สิเอาหยังเสียแมงป่อง
ขายทั้งโซ่ทั้งใบนั่นล่ะ 50,000
เท่าใด 50,000
เออโซ่ไหมใบไหม
มาเอาเด้อนี่ใจบ่นี่
ใจ
50,000เด้อนี่
กูซื้อใส่ไหมเลยกูบ่อยากใส่ของมันแล้วของมันซับไปเลย
เอาอีหลีเด้นี่ เอาอีหลีนี่เบิ่งโซ่มันซื้อมาปีกายนี่โซ่ได้100กว่าไร่
ใบก็ร้อย
ใบนี่ตั้งแต่ซื้อนั่นบ่เกิน200เอานี่ บ่ต้องถามใบนี่เอามาแต่จรัญเลยนะครับนี่50,000เด้อเนาะ
50,000
50,000มาเอา
กูซื้อแมงป่องกู
นี่เบิ่งเอาเด้อผู้ใดอยากได้นี่ขาย50,000จะขอบ่ลุง
บู้แล้ว
42บ่วะหรือ43วะ จำบ่ได้วะ
รถมันต้องใส่44พอดี
ใส่ล้อนำใหม่บ่ เอามีหยังเฮ็ดอีกลุง มีหยังต้องเฮ็ดอีกในใจ
มันสิอึดบ่มึงว่า รถเบิดคันมันก็มีแต่ตัวมัน ตาแตกเบิด ตั้งแต่บ่มันก็บ่ให้กูมาอยู่
บ่ บ่มี บ่เอาบ่ได้ เอากระไดข้อนี่เฮ็ดจั่งใด๋ สิดัดเอาบ่
ฮะ
กระไดข้อแหม
แค่ตัดถิ่มโลด
เฮ็ดบาปโสคอแกใหม่ๆ เนาะ
กูถามว่ามันเป็นหยังจึงงอได้ บ่ฮู้เด้ลุงเพิ่นว่า
มันติดดังกล้วยบ่
ฮะ
สงสัยว่า
มันงัด มันว่ามันงัด มันติดตั้งแต่หน้าจนบัดนี้มันเฮ็ดหยังดอกลูกพี่ มันเฮ็ดตั้งแต่เบิดคืนสอดแจ้งเลย แก้
โอ้ เป็นงัดแต่ละตัวเล็ก สามงอได้
ฉากงอได้บ่ธรรมดาเลย <coughs> ก็ดูร่องรอยนะครับ ป๋าเหลาอิ่มแฮงนะครับ อันเบิดคันขายบ่ลุง
ขายยังวะ
เท่าใดได้เท่าใดนี่
ขายซ้ำทุน 500,000
500,000 เอา เฮ็ดให้แล้วเบิดแล้ว เอา พร้อมเกี่ยวบ่นี่
เอาไปว่าก็ซ้ำนี่แหละ
ซ้ำนี่
เพียงตั้มก็ยกได้ให้วิ่งเล่นเข้าเขาก็เฮ็ดให้ไปแล้ว
อันปากคล่องมากครับ เบิ่งครับ ห้อยคอม้าเลยนี่ อย่าเข้าใจผิดนะครับ อันนี้ก็คือกันนะ นี่คือมันกระชากครับ มันกระชาก มันกินลิ่ม ตัวนี้ก็กิน ตัวนี้ก็กิน
ระวังหนูโดนบิดนะลูก
หรือตัวนี้อีก
ระวังยายแก่บิดนะ อย่าเสียงดัง
อิ่มแฮงครับ ป๋าเหลาอิ่มแฮงครับ ขายครับ ประกาศขาย ปั้นต่อไม่ไหวแล้ว
มันก็สิเร็วขึ้นไปอีกอยู่
สิเฮ็ดจั่งใดเอา สิเฮ็ดจั่งใด
เอาก็เปลี่ยนตัวเนาะ
สิเปลี่ยนเลยแม่นบ่ มันโยกแฮงบ่
เปลี่ยนเลย แหน่ มันจับหมุนได้เด้ล่ะ
แม่นนะ
เออ
ข้อยก็นึกว่ามันอันนี้ซื่อ
บ่
วินตัวใหญ่ซ้ำ
พี่วิน
มีให้เปลี่ยนบ่วิน ไผอยากได้มาเอา 500,000 นี่ลุง 500,000 500,000 นี่ขับขึ้นให้ได้บ่ หรือลากไป
ครับ เอาขึ้นให้เลย
เอาขึ้นให้ ขาย <laughs> ป๋าเหลาอิ่มแฮงว่าซั่น
อิ่มบักเหลือแล้ว